ผีเปรตวัดสุทัศน์ เรื่องราวผีเปรตวัดสุทัศน์นั้นเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานในสังคมไทย เชื่อกันว่าเป็นเปรตที่ปรากฏตัวให้เห็นตามวัดสุทัศน์เทวรารามราชวรมหาวิหาร เปรตวัดสุทัศน์มีลักษณะที่มีรูปร่างอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ตัวสูงเท่าต้นตาล ผมยาว คอยาว ผอมโซ ผิวดำ ท้องโต มือเท่าใบตาล แต่มีปากเท่ารูเข็ม เปรตที่วัดสุทัศน์จะร้องโหยหวนหิวโหยตลอดเวลา แต่ไม่สามารถกินอะไรได้ เปรตวัดสุทัศน์จึงมักจะปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญจากญาติพี่น้องและผู้คนทั่วไปที่มาวัดและมาปฏิบัติธรรม ซึ่งมีตำนานเปรตวัดสุทัศน์เล่ากันว่า มีชายคนหนึ่งชื่อตะโพน เขาเป็นชายที่มีนิสัยไม่ดี ชอบโกหก หลอกลวง ขโมย และทำร้ายผู้อื่น ตะโพนมักใช้เล่ห์เหลี่ยมและอุบายเพื่อหลอกเอาเงินทองและทรัพย์สินจากผู้อื่น และยังชอบทำร้ายผู้อื่น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เขาไม่เคยรู้จักคำว่าการให้ ความเมตตา และการช่วยเหลือผู้อื่นเลย จนอยู่มาวันหนึ่ง ตะโพนเสียชีวิตลง เขาตกไปสู่เปรตภูมิ ซึ่งเป็นภูมิแห่งความทุกข์ทรมาน กลายเป็นเปรตที่มีปากเท่ารูเข็ม แต่มีท้องโตเท่าท้องช้าง เปรตตะโพนต้องหิวโหยตลอดเวลา พยายามหาอาหารกิน แต่ก็ไม่สามารถกินอาหารได้ จึงต้องร้องไห้คร่ำครวญด้วยความหิวโหยกับผู้คนและผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดสุทัศน์ มีวันหนึ่ง เปรตตะโพนกำลังเดินอยู่ริมถนน เขาได้เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ เปรตตะโพนจึงเข้าไปถามเด็กหญิงว่าทำไมถึงร้องไห้ เด็กหญิงเล่าให้เปรตตะโพนฟังว่า เธอหิวข้าวแต่ไม่มีเงินซื้ออาหารกิน เขาสงสารเด็กหญิงจึงแบ่งส่วนบุญที่ญาติพี่น้องอุทิศให้ไปให้เด็กหญิง เด็กหญิงได้รับส่วนบุญจากเปรตตะโพนก็รู้สึกอิ่มท้อง เด็กหญิงจึงหยุดร้องไห้และขอบคุณเปรตตะโพน ตั้งแต่นั้นมาเปรตตะโพนก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือเด็กหญิงได้บ้าง เปรตตะโพนจึงตั้งใจว่าจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองและผู้อื่นต่อไป เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากการเป็นเปรตและจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป หลังจากนั้นเปรตตะโพนก็เริ่มทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองและผู้อื่น เขาตั้งใจทำดีละเว้นความชั่วและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอมา จนเมื่อเวลาผ่านไป เปรตตะโพนก็เริ่มสะสมบุญบารมีมากขึ้น ในที่สุดเปรตตะโพนก็ได้หลุดพ้นจากการเป็นเปรตและได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้ง จนเวลาผ่านไปเรื่องราวของเปรตโพนหรือเปรตวัดสุทัศน์ก็เป็นที่กล่าวขานร่ำลือไปในวงกว้างจนมาสู่ลูกหลานรุ่นต่อรุ่นให้ได้ฟังกันอย่างยาวนานจนกลายเป็นตำนานในที่สุดบ้างก็ที่การกล่าวว่าเรื่องเปรตวัดสุทัศน์นั้นเป็นเพียงการอุปมาอุปไมยถึงบุคคลที่ได้ทำบาปกรรมไว้มากมายในชีวิตและไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้เปรตวัดสุทัศน์จึงเป็นสัญลักษณ์ของความหิวโหยความกระหายและความทุกข์ทรมานเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับกรรมและการลงโทษเพื่อให้เป็นข้อคิดเตือนใจกับคนทั่วไปว่าการทำดีย่อมได้ผลดีการทำชั่วย่อมได้ผลชั่วนั่นเอง